วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เทศกาลหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเทศกาลคังคังมุระ อยู่ที่เมืองฟูราโนะจังหวัดฮอกไกโดค่ะ ที่นี่จะจัดตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมจนถึงกลางเดือนมีนาคมค่ะ ตอนที่เราไปนะคะ อากาศติดลบ สิบสาม องศาเลยค่ะ หนาวมากๆ ภายในงานนะคะ จะมีรูปแกะสลักจากหิมะต่างๆค่ะ เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปหรือว่าจับได้นะคะ แต่ต้องระวังอย่าให้เสียหายนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเขาจะมีไฟเป็นสีสันค่ะ แล้วก็ค่าเข้านะคะอยู่ที่ สามร้อย เยนต่อคนค่ะ ถือว่าไม่แพงเลย ที่นี่อยู่ติดกับลานสกีของโรงแรม New Prince ด้วยนะคะ ที่เราจ่ายไป สามร้อย เยนตอนค่าเข้าเนี่ย เขาจะให้ตั๋วเรามาใบหนึ่งค่ะ ตั๋วนั้นก็คือตั๋วสไลเดอร์ฟรีนั่นเองค่ะ เขาจะให้เราขึ้นไปนั่งบนห่วงยางแบบนี้ค่ะ มันเสียวไส้นิดๆนะคะ
สนุกมากเลยค่ะทุกคน แต่เย็นมากเลยนะคะ หูชาไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่นี่นะคะ จะได้เล่นฟรีหนึ่งครั้งค่ะ แล้วถ้าใครอยากจะเบิ้ลต่อนะคะ ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ เพียงแค่หนึ่งร้อยเยนหรือว่า สามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบาร์น้ำแข็งนะคะ ตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย เขาจะมีเครื่องดื่มขายด้วยค่ะ ถ้าได้มาฟูราโนะช่วงนั้นก็อย่าลืมมาแวะนะคะ